You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else.
ใครบางคนเคยกล่าวไว้ว่าหากฟุตบอลเป็นเรื่องของทีมบนหน้ากระดาษเราก็คงไม่ต้องติดตามลุ้นเพราะทีมใหญ่จะเป็นฝ่ายชนะเสมอ แต่ในความเป็นจริงโลกฟุตบอลต้องจารึกไว้หลายต่อหลายครั้งว่า ทีมใหญ่หรือทีมเต็งไม่จำเป็นต้องเดินออกจากสนามอย่างผู้ชนะเสมอไป จะเรียกว่าปรากฏการณ์บังเอิญฟลุกโชคดีหรืออะไรก็ตามแต่เราขอเรียกว่าชัยชนะของทีม Underdog ก็แล้วกัน ย้อนไปในยุคทศวรรษที่ 80 ฟุตบอลเกาโชเซเรียอาในยุคนั้นเป็นเรื่องของยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และเอซีมิลานที่ครองความยิ่งใหญ่ แต่ในฤดูกาล 1984-85 พวกเขากลับถูกเวโรนาทีมระดับกลางในยุคนั้นปาดหน้าคว้าแชมป์ไปครอง และเป็นแชมป์ครั้งแรกและครั้งเดียวมาจนถึงทุกวันนี้ ในขณะที่ยูเวนตุสนำทัพมาโดยมิเชล ปลาตินีที่ครองตำแหน่งดาวซัลโวลีก 2 ปีซ้อน อินเตอร์มีคาร์ลไฮรูเมนิเก้ เอซีมิลานมีฟรังโก บาเรซีและมาโร ทัสซอตติ ขุนพลเวโรนากับคล้ากันไปทั้งนักเตะดาวรุ่งและนักเตะสูงวัย ในแดนกลางมีฮันส์ปีเตอร์บริเกลกองกลางเยอรมันวัย 30 ปีที่ย้ายมาจากไกเซอร์สเลาเทิร์น กองหน้ามีเพรเบนเอลชาศูนย์หน้าเดนมาร์ก รวมกับเปียโตฟานนาอันโตนิโอดิเจเนโรจูเซปเป้กาเดริซีสามนักเตะสำคัญชาวอิตาเลียน ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งก็ยังดูเป็นรองมากอยู่ดีแต่เมื่อเล่นจริงกลับกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัว ในระบบการแข่งขัน 30 นัด พวกเขาเริ่มต้นได้ดีไม่แพ้ใครใน 14 เกมแรก โดยเป็นการบุกไปเสมออินเตอร์ 0-0 เปิดบ้านชนะยูเวนตุส 2-0 และเสมอเอซีมิลาน 0-0 และในครึ่งฤดูกาลหลังก็ยังแบ่งแต้มได้จากผลเสมอทีมใหญ่ได้ทั้งหมดอีก ที่สุดแล้วเวโรนาก็คว้าแชมป์ได้ในเกมเสมอ 1-1 กับอตาลันตาในนัดที่ 29 จบฤดูกาลนั้นเวโรนาทำสถิติชนะ 15 เสมอ 13 แพ้เพียงแค่ 2 นัด เก็บไป 43 คะแนน ทิ้งโตริโนอันดับ 2 อยู่ 4 คะแนน โดยจังหวะที่เอลชากระชากบอลจากฝั่งซ้ายเข้าไปยิงยูเวนตุสด้วยเท้าเปล่าเพราะรองเท้าขวาหลุดไปจากจังหวะถูกเสียบก่อนหน้านั้น ยังประทับอยู่ในความทรงจำกองเชียร์เวโรนาจนถึงทุกวันนี้ ขณะที่มีการวิเคราะห์กันว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทีมรองบอลอย่างเวโรนาทะลุไปคว้าสคูเดโต้ได้ คือการนำระบบสุ่มผู้ตัดสินแต่ละเกมมาใช้เป็นครั้งแรกแทนที่การกำหนดตัวซึ่งมีข้อครหาว่ามักจะเอื้อประโยชน์ให้ทีมใหญ่ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าแชมป์ของเวโรนาในครั้งนี้เป็นแชมป์ที่โปร่งใสและสมศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง จากระดับประเทศไปกันที่ระดับทวีปเมเชเลนทีมจากเบลเยียมเป็นเพียงทีมธรรมดาแม้จะเคยได้แชมป์ลีกประเทศ3สมัยแต่ก็ขึ้นขึ้นลงลงระหว่างดิวิชั่น 1 กับ 2 จนกระทั่งจอห์นคอร์ดิเยมหาเศรษฐีเข้ามาเทคโอเวอร์และดึงผู้เล่นฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทีม เมเชเลนจบฤดูกาล 1987-88 ด้วยการเป็นรองแชมป์และได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยคัพวินเนอร์สคัพ จริงอยู่การอัดฉีดเม็ดเงินอาจจะทำให้พวกเขาเป็นทีมชั้นนำของประเทศ แต่เวทียุโรปที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยน่าจะเป็นคนละกรณี อย่างไรก็ตามถึงเวลาลงสนามพวกเขาโชว์ฟอร์มสุดยอดเอาชนะดีนาโมบูคาเรสต์เซนต์เมียเรนดีนาโมมินส์และแอตแลนตาเข้าชิงชนะเลิศกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยอดทีมของยุโรป ประตูของพีทเดนบอร์กองหน้าดัชที่บ่งลูกเปิดของเอลีโอฮาน่าปีกซ้ายอิสราเอลในนาทีที่ 53 แดนกลางที่คุมเกมโดยเออร์วินคูมันและการป้องกันของแนวรับที่นำโดยมิเชลบรูดอมในทวารทีมชาติเบลเยียม รวมทั้งลีโอไคลสเตอร์กัปตันทีมพ่อของคิมไคลสเตอร์ ทำให้เมเชเลนคว้าแชมป์ในปี 1988 ไปครองชนิดหักปากกาเซียน หลังจากนั้นพวกเขาสานต่อความสำเร็จด้วยแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพเหนือ PSV ไอโอเฟนด้วยสกอร์รวม2นัด 3-1 และต่อด้วยแชมป์ลีกประเทศอีก แต่หลายปีต่อมาฝันหวานก็ต้องสิ้นสุดลง เมื่อธุรกิจของเจ้าของทีมมีปัญหา เมเชเลนต้องขายผู้เล่นออกไปเพื่อพยุงฐานะทางการเงิน จนสิ้นปี 2003 ปัญหารุมเร้า พวกเขาถูกตัด 9 คะแนนและปรับไปเล่นในดิวิชั่น 3 ทิ้งไว้เพียงตำนานแชมป์ยุโรปฉบับ Underdog ไว้เล่าขานเท่านั้น ทั้งสองกรณีที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นได้ยากแล้วแต่ถ้าเทียบในรายของทีมชาติเดนมาร์กในฟุตบอลยูโร 1992 ที่ประเทศสวีเดน คงต้องเรียกว่าเรื่องมหัศจรรย์ ในรอบคัดเลือกเดนมาร์กตกรอบด้วยการแพ้ยูโกสลาเวียแชมป์กลุ่มไปเพียงคะแนนเดียว เหล่านักเตะที่เสร็จสิ้นภารกิจต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อน แต่แล้วยูโกสลาเวียถูกสหประชาชาติลงมติคว่ำบาตรจากสงครามภายในประเทศ และถูกตัดสิทธิ์เข้าแข่งขันก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มเพียง 10 วัน ยูฟ่าตัดสินใจเลือกเดนมาร์กเข้าแข่งขันแทน การรวมตัวเป็นไปอย่างฉุกละหุก นักเตะถูกเรียกตัวกลับจากการพักผ่อนที่ชายหาด โค้ชริชาร์ดโมเลอร์นีเซนต้องพักแผนปรับปรุงห้องครัวที่บ้านไว้ชั่วคราว นักเตะเดนส์ในตอนนั้นคิดเพียงว่าจะต้องลงเล่น 3 เกมในรอบแรก และทำให้ดีที่สุดเท่านั้น หลังประเดิมนัดแรกเสมอกับอังกฤษ 0-0 และแพ้เจ้าภาพสวีเดน 0-1 จนจวนเจียนจะตกรอบ เดนมาร์กมาพลิกชนะฝรั่งเศส 2-1 เข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 ตามหลังสวีเดนแชมป์กลุ่ม รอบรองชนะเลิศกับฮอลแลนด์แชมป์เก่า เฮนริกลาเซนยิงให้เดนมาร์กนำ2ครั้ง แต่มาถูกเดนิสเบิร์กแคมป์และแฟรงค์ไรการ์ดตีเสมอ จนต้องต่อเวลาพิเศษและลงเอยด้วยการดวลจุดโทษ มาโกแวนบัสเทนคนที่2ของฮอลแลนด์พลาด ขณะที่เดนมาร์กยิงเข้าทุกคน ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับเยอรมัน ทีมแชมป์โลกทีมล่าสุด และเดนมาร์กก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครเชื่ออีกครั้ง ก่อนประตูแรกเกิดขึ้น นักเตะเยอรมันครองเกมไว้ได้ แต่แล้วจอห์นเจนเซ่นได้จังหวะเขายิงทันที ลูกพุ่งเข้าประตูให้เดนมาร์กขึ้นนำ1-0 ในนาทีที่ 18 จนครึ่งหลังคิมบิลฟอร์ดยิงประตูย้ำชัยชนะนาทีที่ 78 คว้าแชมป์ไปครองได้อย่างมหัศจรรย์ ดังเรื่องราวในเทพนิยาย จอห์นเจนเซ่นผู้ยิงประตูแรกเปิดเผยว่า เขาได้ถ้วยและเหรียญรางวัลมามาก แต่การคว้าแชมป์นี้ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะได้มาทั้งที่ไม่มีใครคาดหวัง โดยเฉพาะกับประเทศของเราที่ไม่เคยได้แชมป์รายการใหญ่เลย นอกจากการเล่นโดยไม่มีความกดดัน การที่นักเตะในทีมถึง 8 คนมาจากทีมเดียวกันคือบรอนบี้ทำให้การประสานงานไม่มีอุปสรรค แม้เวลาเตรียมทีมจะน้อย ชัยชนะตามมาด้วยการฉลองใหญ่ในกรุงโคเปนเฮเกน โดยมีคนเข้าร่วมงานกว่า 1 ล้านคน แม้นี่จะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ แต่อย่างน้อยจากเวโรนาถึงเมเชเลนและเดนมาร์ก เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องบนแผ่นกระดาษ และมีโอกาสให้เหล่า Underdog กลายเป็นผู้ชนะได้เช่นกัน
Reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise.